ครับสวัสดีนะทุกท่านนะครับนี่ก็เป็นฟีโรโมนล็อต3แล้วนะครับ เดินทางจากประเทศญี่ปุ่นนะครับชื่อมารูคิวนะครับเรียกกันง่ายๆคือฟิโรโมนตกกุ้งฟิโรโมนมาจากไหนทำจากอะไรนะครับเดี๋ยวคอยไปติดตามเดี๋ยวผมจะรีวิว ทุกสีทุกกลิ่นทุกขนาดและน้ำหนักและวิธีการใช้งานนะครับเดี๋ยวไปตามดูกันนะครับล็อตนี้ก็เป็นล็อตที่3ให้การตอบรับเป็นอย่างดีในตลาดกุ้งนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือ ไม่มีกลิ่นไม่เหม็นติดมือแล้วก็ไม่เปื้อนเลอะมือนะครับตามเข้าไปชมกันได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูกันนะครับ ครับวิธีการสั่งซื้อสินค้านะครับฟิโรโมนตกกุ้งหรืออุปกรณ์ตกกุ้งแบรนด์หนูสานะครับเนี่ยครับ ID Line นะครับตามนี้เลยนะครับแล้วก็สนใจสอบถามหรือไม่เข้าใจเลยตรงไหนก็สอบถามโดยตรงที่เบอร์โทรจะมีแอดมินคอยตอบอยู่ตลอดนะครับแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับสำหรับฟิโรโมนตกกุ้งนะครับมีทั้งหมด3สีนะครับก็จะมีสีขาวสีเหลืองสีแดงนะครับผมก็จะมาอธิบายว่า มันทำงานยังไงใช้วิธีใช้แบบไหนนะครับ เราได้มาเราฉีกซองนะครับ ในซองจะมีผงกันชื้นนะครับแบบนี้นะครับโอเค นะครับก็ว่าด้วยสีขาวก่อนเลยนะครับ สีขาวก็มีซองกันชื้นเหมือนกันใส่เข้าไปครับ เพื่อไม่ให้มันชื้นนะครับ ตรงนี้ต้องระวังเรื่องมดนะครับมดชอบมากนะครับเก็บในตู้เย็นได้นะครับคือไม่ตากแดดไม่แช่น้ำถือว่าใช้ได้เลยนะครับเก็บไว้ในที่อุณหภูมิปกตินะครับ วิธีการใช้นะครับส่วนสีขาวเนี่ยเราเวลาเราใช้ผมอยากให้เทแค่พอใช้ กองไว้ที่ผ้าที่บ่อให้มาหรือจะใส่ถ้วยเหยื่อที่เขาให้นะครับเดี๋ยวผมจะวางบนนี้เลยนะครับ วิธีการเกี่ยวผมจะให้ดูจากแพคเกจจิ้งก่อนเลย ไม่ต้องกลัวว่ากุ้งจะระแวงนะครับเกี่ยวแบบนี้เลยครับ นี่ไซส์ก็จะมีขนาด S S S M นะครับแต่ว่าสีขาวเราจะไม่มีไซส์ M นะครับ วิธีการใช้นะครับก็ จับตัวเบ็ดมานะครับในนี้เขาจะมีรูเล็กๆนี่นะครับ ให้เราเกี่ยวไปที่รูนะครับ นี่ครับให้เลยมาประมาณนี้เลยนะครับ ไซส์เล็กเนี่ยบางครั้งผมก็จะเกี่ยว2เม็ดนะครับไซส์เล็กเนี่ยเหมาะสำหรับกุ้ง30 40 50โดยประมาณแต่จริงใช้ทุกไซส์แต่ว่าถ้ากุ้งตัวเล็กมากเหยื่อชิ้นเล็กก็จะกินง่ายนะครับอยู่อย่างนี้นะครับการทำละลายของเขานะครับจะอยู่ได้ 5-7 นาทีถ้าเป็นสีขาวนะครับย้ำนะว่าเป็นสีขาวเนี่ยจะอยู่ได้ 5-7 นาทีนะครับ จำนวนที่มีในเม็ดเล็กเนี่ยนะครับไซส์ S เนี่ยครับก็มี 500-600 เม็ดส่วนเบอร์ S จะมีอยู่ 400 เม็ดถึง 500 เม็ดนะครับ นี่นะครับสองขนาดนี้มีสีขาวตัวทำละลายเนี่ยทำจากมัน ฝรั่งนะครับแล้วก็ผสมกับฟีโรโมนตกกุ้งฟีโรโมนคืออะไรก็คือเป็นน้ำเชื้อของกุ้งตัวเมียแล้วก็ผสมกับมันฝรั่งเพื่อทำละลายนะครับน่าจะเข้าใจที่ผมอธิบายนะครับถ้าไม่เข้าใจก็สอบถามข้อดีของมันคืออะไรคือกุ้งเนี่ยเขาจะเดินวนเวียนอยู่บริเวณที่เราตกเหยื่อชนิดนี้ควรนะครับก็คือหย่อนบริเวณหน้าเราหรืออาจจะโปรยไปสัก 2-3 เม็ดเพื่อให้กุ้งมากองอยู่บริเวณหน้าเขาได้กลิ่นหรือเขาอะไรเขาจะมาเดินวนอยู่อย่างนั้นก็ทำให้เดินชนตัวเบ็ดชนสายเราแล้วก็เกี่ยวก้ามเกาะปีเกาะแข้งเกาะขาผลสุดท้ายบางทีเกะกะมากก็คือหยิบเข้าปากเลยครับเพราะว่าเขาเป็นเหยื่ออยู่แล้วนะครับ เนี่ยนะครับสองขนาดนี้นะครับสีขาวนะครับทำละลายจาก มันฝรั่งนะครับแล้วก็ขนาดเล็กมีที่ 500-600 เมตรขนาดใหญ่จะมีอยู่ที่ 400-500 เมตร ทำไมถึงเป็นชนิดก็จะมีคนสอบถามว่าทำไมมีแบบขวดด้วยแบบขวดผมบอกเลยนะครับว่าเป็นสินค้าตัวเก่าของปี 2016 เลยนะครับ 2017 2018 2019 2020 นี่คือล็อตใหม่ทั้งหมดนะครับผมบอกเลยนะครับจะเป็นกระปุกเพื่อง่ายและเบาไม่ให้หนักนะครับขวดโหลแก้วมันหนักก็ทางผู้ผลิตของแบรนด์มารูคิวนะครับก็ได้พัฒนามาเป็นกล่องพลาสติกตัวนี้นะครับชื่อของเขาเต็มๆก็คือเป็นเหยื่อตกกุ้งมารูคิวนะครับนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับสีขาวน่าจะเข้าใจนะครับถ้านาท่านใดไม่เข้าใจก็สอบถามมานะครับคราวนี้ก็จะมาว่ากันด้วยสีเหลืองนะครับสีเหลืองนี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับมีทั้งหมด3ไซส์นะครับมีทั้งหมด3ขนาดผมจะให้ดูไซส์เลยนะครับ S S S นะครับแล้วก็เบอร์ M S เนี่ยก็คือเกี่ยวอย่างที่ผมบอกเกี่ยวทั่วไปนะครับแล้วก็เบอร์ S เนี่ยก็คือหนักกุ้งใหญ่ขึ้น50 60 70 80ถึงขีดว่ากันได้ง่ายตกได้ทุกขนาดนะครับจริงๆแล้วคือถ้าบางทีกุ้งใหญ่มันกินเราก็อาจจะเกี่ยว2เม็ดก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะเผื่อหลายขนาดส่วน M เนี่ยครับก็คือ เป็นขนาดที่เราต้องการนะครับทำเป็นท่อนใหญ่มาอยากตัดเองอยากอะไรเองหรือละลายผมแนะนำนะว่าเบอร์ M เนี่ย คนที่ตกกุ้งแข่งผมขายมาทำนี้ล็อตเป็นล็อตที่3ทั้งหมดนี่จะร่วม 5,000 ซองแล้วนะครับ ขนาด M เนี่ยเขาได้เอาไปใส่ถ้วยนะครับใส่ถ้วยหัวใจแล้วเอาน้ำนิดนึงละลายให้เป็นเหมือนเนยครับแล้วก็ขีบเหยื่อขีบเหยื่อขีบเหยื่อแล้วก็เอาเข้าไปคนแช่ไว้นะครับแล้วก็เกี่ยวตกได้เลย ก็ได้ผลพอสมควรแล้วก็ลูกค้าบอกว่าประหยัดมากแต่สำหรับคนที่ไม่จับเหยื่อนะครับก็แนะนำให้ใช้2ไซส์นี้เลยนะครับคราวนี้ตัวสีเหลืองเรามาดูกันว่าอันนี้ผมขอแกะไซส์ S เมื่อกี้เราเอา SS ลงไปแช่แล้วนะครับเดี๋ยวลองดูไปด้วยกันแต่อย่าลืมนะครับว่าการที่เราดูในสภาพโหลนะครับไม่มีแรงดันไม่มีน้ำก็จะเกิดว่ามันละลายช้าแต่สถานการณ์จริงผมได้ทดสอบแล้วนะครับมีออกมีอะไรเดี๋ยวในอนาคตผมจะเนี่ยผมแกะซองผิดนะครับผมแกะเป็นไซส์ SS นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเกี่ยวให้ดูกันอีกครั้งนะครับ SS ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าขนาดเม็ดของเขาระหว่าง S กับ M แตกต่างกันแค่ไหน นะครับ ลองดูก็หนีกันพอประมาณครับ ถ้าดูง่ายๆ หนีกันพอประมาณเห็นชัดไหมฮะ ก็คืออันนี้ผมเปรียบเทียบขนาดหัวไม้ขีดไฟนะครับอันนี้ก็จะโตขึ้นมาหน่อยไม่มากหนีกันไม่มากครับ เนี่ยนะครับ ประมาณนี้แต่ที่เราจะทดสอบครั้งต่อไปก็คือสีเหลือง นี่นะครับผมขออนุญาตวางตัวนี้แล้วก็จะลองมาเกี่ยวกันดูเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวเบ็ดของแบรนด์เรานะครับเป็นงานถักนะครับ balance เรียบร้อยนะครับเฉพาะสายวัด สายล้างสาย ช่างนะครับมีหมดนะครับตัวเบ็ดของเราจะเป็นแบรนด์เนมทั้งหมดนะครับนำเข้าจากญี่ปุ่นเป็นมีแบรนด์เนมทุกตัวกามาอะไรหลายๆยี่ห้อนะครับนี่ผมแนะนำนะครับโอเนอร์นี่คือเป็นอันดับหนึ่งของเราเลยนะครับ ที่เราเลือกใช้ในนี้นะครับก็พอใส่เข้าไปเราก็บีบนิดนึงอย่างที่ผมบอกในเหมือนที่สีขาวนะครับบีบนิดนึงบีบแค่พอมันหนีบอยู่ครับก็ทิ้งลงไปนะครับก็จะอยู่ลักษณะเดียวกันเลยนะครับนะฮะ ส่วนตัวสีขาวเนี่ยที่เราถ่ายคลิปมาผมลองเขย่าดูนะครับก็ยังแน่นอยู่นะครับนี่คือน้ำมันนิ่งเนาะผมก็จะ อาจจะแค่ให้ดูแนวทางเฉยๆนะครับให้คิดตามเบอร์ M เดี๋ยวผมให้ดูขนาดนิดนึง แตกต่างกับสีอื่นไหมก็ถ้าเปรียบเทียบก็โอ้โหหัวไม้ขีดไฟสัก เอาว่าประมาณเม็ดถั่วเขียวน่าจะคิดไปกับผมได้นะครับ นี่ครับ เบอร์ M ขนาดใหญ่อย่างนี้เลยเท่ากับประมาณเม็ดถั่วเขียวได้สบายเลยครับ นี่นะครับ ก็อันนี้ก็อยู่สำหรับทำละลายคือเอาละลายใช้กับใช้วิธีการใช้กรรไกรคลิปนะครับ คราวนี้ตัวทำละลายเราก็จะพูดถึงความระยะนานของเขาผมลืมบอกไปว่าขนาด M เนี่ยมี ปริมาณอยู่ที่150 เมตรถึง200 เมตรนะครับตัว SS ผมจะทวนกลับมาให้นะครับ เบอร์ SS เนี่ยจะอยู่ที่500ถึง600 เมตรส่วนเบอร์ S จะอยู่ที่400ถึง500 เมตรส่วนเบอร์ M จะน้อยกว่าเขาแต่น้ำหนักเท่ากันนะครับอยู่ที่150ถึง200 เมตรนี่นะครับเบอร์ M ตัวทำละลาย ทำจากฟักทองนะครับเอาฟีโรโมนกุ้งตัวเมียนะครับมาฉีดผสมกับฟักทองนะครับแล้วก็ทำก้อนขึ้นมาเนี่ยตัวนี้จะอยู่ได้7ถึง12 นาทีอาจจะถึง15 นาทีด้วยซ้ำไปนะครับอยู่ขึ้นอยู่กับออกที่เรานั่งตกว่าแรงมากไหมแรงดันและการที่มันจะทำละลายครับใต้น้ำที่แบบว่ามันมีคลื่นน้ำก็ทำให้ตัวเบ็ดเราสั่นไหวสั่นไหวแบบนี้ก็คือทำให้ ละลายได้เร็วขึ้นแต่ว่าพื้นฐานที่ผมได้ทดสอบก็คือมีแน่นอนครับ7ถึง12 นาทีนะครับทุกตัวเท่ากันหมดนะครับผมบอกเลยนะครับ สีเหลืองเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นยอดฮิตมากนะครับคนขายคนใช้เยอะมากเพราะว่าตอนที่ผมรีวิวส่วนใหญ่ผมใช้แต่สีเหลืองให้ดูนะครับช่วงนั้นที่เราเอาของเข้ามาแต่จริงๆแล้วใน3สีเนี่ยเท่าที่ผมตกบางวันผมใช้คำว่าบางวันบางวันก็กินสีขาวบางวันก็กินสีเหลืองอันนี้เราต้องตามไปนะครับคราวนี้มาอีกตัวหนึ่งก็เป็นไฮไลท์เหมือนกันตัวนี้เป็นสีแดงที่ขายดี เป็นอันดับ2แล้วกันนะครับสีขาวที่คนน้อยเดี๋ยวผมจะลองไปทำรีวิวใช้ให้ดูนะครับ สีแดงก็จะมีทั้งหมด3ขนาดนะครับก็จะมี S S S แล้วก็ไซส์ M นะครับก็คือ หน้าที่การทำงานเหมือนกันกับสีเหลืองนะครับเดี๋ยวผมจะลองฉีกให้ดูอีกนะครับว่า ไซส์ SS นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ประมาณหัวไม้ขีดไฟนะครับ กล่อง ฉีกอีกนะครับโอ้โหตัวนี้กลิ่นบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับ ปั๊บ แล้วผมจะฉีกสี M ให้ดูด้วยนะครับจะได้ดูกันชัดๆนะครับอย่าลืมนะครับข้างในจะมีผงกันชื้นนะครับอย่าลืมใส่นะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงเรื่องมดนะครับ เก็บไว้ในอุณหภูมิปกตินะครับแช่ตู้เย็นได้ไหมได้นะครับแต่ไม่ต้องถึงกับฟิตนะครับ เรามาดูกันชัดๆที่มือผมเลยนะครับจะได้กะถูกนี่เรามี3ไซส์ให้ดูแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเนี่ยนี่คือ SS นะครับนี่คือ S นี่คือ M SS ก็คือเกี่ยว1เม็ดสำหรับกุ้งเล็ก นะครับกุ้งเล็กก็ตั้งแต่30 40 50หรือประเภทกุ้งตัวเมียอะไรอย่าลืมนะว่ากุ้งตัวเมียก็จับนะครับ <laughs> ผมเคยทำมาแล้วนะครับกินดีเหมือนกันนะครับ นี่ครับไม่ได้เกี่ยวเลยคือเขาก็เป็นเหยื่ออยู่แล้วแต่ว่าเป็นการเร่งส่วนใหญ่กุ้งบ่อตกกุ้งจะเป็นตัวผู้ทั้งหมดนะครับเนี่ยนะครับเห็นชัดนะครับ การทำละลายเดี๋ยวตัวนี้ผมจะลองเกี่ยวนี้ผมจะทิ้งลงไปเลยปุ๊บเห็นไหมตอนนี้เราไม่มีตัวเบ็ดเขาจะค่อยๆจม ผมก็จะมาเกี่ยวเบอร์ M ให้ดูนะครับเบอร์ M นี่จะเม็ดใหญ่นะครับสำหรับกุ้งใหญ่เลยจริงๆแล้วนะครับชอบมาก นี่ครับ เนี่ยครับตัวนี้ก็จะเป็นเซเว่นกามานะครับเนี่ยครับจะเป็นงานถักแล้วแบบนี้ครับคือทุกตัวเนี่ยเราจะ balance ตัวเบ็ดทั้งหมดแล้วคือเดินชนนี่คือติดแน่ช่างวัดได้เหมือนกันหมดครับแต่จะมีขนาด10 ออน 12 ออน 15 ออนและ 20 ออนเดี๋ยวผมจะมารีวิวเรื่องตัวเบ็ดของในแบรนด์ของเราให้ชมนะครับเดี๋ยวผมปล่อยไซส์ M ลงไปลองมาเขย่าตัวสีขาวนะครับที่เราคุยกันเห็นไหมเขาก็จะเริ่มละลายแล้วเขาก็จะกองอยู่บริเวณเรา ก็น้ำมันนิ่งเนาะผมเข้าใจว่ามันอาจจะไม่เหมือนจริงนะฮะเขาเขย่าน้ำมันเขย่าเขาก็จะ ขยายตัวเห็นชัดไหมครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวรอสีนี้ละลายคือฟิโรโมนเนี่ยผมแนะนำให้เวลากับมันเชื่อใจมันแล้วมันก็ง่ายสำหรับเราเดินไปตกกุ้งก็คือเกี่ยวไม่ต้องมาขีบเหยื่อขีบอะไรให้วุ่นวายนะครับง่ายมากแล้วก็ได้ผล ซองหนึ่ง250 บาทนะครับต่อ1ซองนะครับ2ซองส่งฟรีนะครับสำหรับฟิโรโมนนะครับช่องทางการสั่งซื้อนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมลืมบอกไปว่าการทำอะไรนะครับผมก็เชื่อว่าทุกคนถ้าดูคลิปจะ เข้าใจแน่นะครับ คือตัวนี้จะทำอะไร10 ถึง 15 นาทีนะครับตัวนี้ตัวทำอะไรเนี่ยก็คือฟีโรโมนแล้วตัวทำลายเนี่ยทำจากเนื้อสัตว์ผมบอกเลยครับว่าทำจากเนื้อสัตว์นะครับ3สีที่เป็นสีแดงสีขาวเนี่ยทำอะไรจากสีขาวทำอะไรจากมันฝรั่งนะครับได้สีขาวเนี่ยทำอะไรอยู่ประมาณ 5-7 นาทีนะครับ ทำอะไรจากมัน ฝรั่งนะครับแล้วก็ส่วนสีเหลืองทำอะไรจากฟักทองจะอยู่ได้7-12 นาทีนะครับส่วนสีแดงเนี่ยนานที่สุดนะครับก็ทำอะไร 10-15 นาทีก็จะมีคำถามกลับมาว่า สีไหนเหมาะสมสีไหนดีคือจริงๆแล้วเนี่ย3สีเนี่ยใช้ดีทั้งหมดเพียงแต่ว่าแต่ละสีละลายไม่เหมือนกันก็อาจจะเปลืองมากเปลืองน้อยแต่สีที่เราขายดีที่สุดผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยครับสีเหลืองเนี่ยขายดีมากแล้วเวลาเรา pre-order เข้ามาเนี่ยสีเหลืองเราจะซื้อเข้ามาเยอะมากแต่ส่วนตัวผมชอบถ้ากุ้งกินดีผมชอบสีขาวเพราะว่ามันละลายเร็วแล้วกองหน้าเราเร็วจะเดินเร็วมาก ส่วนสีแดงเนี่ยเท่าที่ผมเคยสอบถามลูกค้า ลูกค้าบอกว่าประหยัด1ชิ้นเนี่ยบางทีได้กุ้งถึง3ตัวเลยขนาด SS เนี่ยครับแล้วเขาก็รู้สึกว่าคุ้มแต่พอมันเข้าแล้วช่วงแรกอาจจะนั่งนิ่งประมาณครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงแต่พอชั่วโมงที่2เนี่ย ส่วนใหญ่คือเขาจะนิยมสีแดงมาก ส่วนใหญ่นะครับแต่การสั่งซื้อทาง e-box ก็จะดูจากคลิปผมไปก็จะชอบสีเหลืองนาๆหลายๆท่านอาจจะผ่านตาเกี่ยวกับการที่ผมใช้ฟิโรโมนมาบ้างนะครับแบรนด์ของเขาคือมารูคิวนะครับเป็นเหยื่อตกกุ้งที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้เราเป็นผู้จัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวร้านค้าสนใจหรือสอบถามเรามีราคาส่งให้แล้วก็โปรทางบ้านนะครับ2ซองนะครับส่งฟรีนะครับ สนใจสินค้านะครับสั่งซื้อทางนี้ได้ไม่เข้าใจตรงไหนที่ผมอธิบายนะครับก็สอบถามข้อมูลมาทางเบอร์โทรได้นะครับ รวดเร็วแน่นอนครับถ้าสั่งซื้อช่องทางนี้นะครับ ลองมาดูในโหลกันครับ คร่าวๆเนี่ยสีขาวเรานานมากแล้วลองดูนะครับตอนนี้ละลายหมดไปแล้วเหลือแต่ตัวเบ็ดเปล่าๆนี่ดูที่โหลครับ ตากล้องลองแคปเข้ามานะครับ เห็นไหมครับหมดไปแล้ว แล้วก็สีเหลืองครับเห็นไหมก็ยังมากกว่านะครับรวมที่เราเว้นช่องในการถ่ายคลิปแล้วเนี่ยเกี่ยวไปส่วนสีแดงเนี่ยครับเริ่มขาวๆละเริ่มละลายเห็นไหมว่าผมเขย่ายังไม่มีการแตกตัวเลยนะครับก็จะช้านิดนึงแต่ถ้าเขาเข้าแล้วเขาหยิบใส่ปากแล้วเหยื่อตัวนี้ก็สีแดงจะใช้ได้นานกว่าเขาแล้วก็ประหยัดมากครับ นี่นะครับคือฟิโรโมนนะ สนใจ สั่งซื้อนะครับตามที่ผมบอกได้เลยนะครับเร็วๆนี้เราก็จะมีตัววัดน้ำชื่อว่านี่ครับสะกดสิครับนี่นะครับ ตัวชั่งน้ำหรือชัวตั้งทุ่นต่างๆที่เราใช้ในบ่อตกกุ้งที่ใช้กับตัวเบ็ดเราตัวนี้เราได้คิดค้นขึ้นมานะครับแล้วเราก็ผมเองเป็นคนชอบตกปลาอยู่แล้วแล้วก็คิดนะครับว่าจะทำยังไงให้ตัวเบ็ดมันตั้งอยู่ที่สวยแล้วก็เหมาะสมที่สุดในการตกกุ้งกุ้งมันจะมีตกได้คล้ายๆกับปลาชิงหลิวสปิวเหมือนกันก็สามารถตกได้ทั้ง balance แต่นานกว่า balance จะมีปัญหาเรื่องการปิวเพราะทุ่นมันปิวมากส่วนใหญ่ทุกคนจะตกไปที่ระบบของไม้ตายไม้ตายคืออะไรก็คือตัวเบ็ดที่แตะพื้นแล้วล้มนะครับแล้วก็ทำการล้างสายเพื่อให้ตัวเบ็ดเปิดหน้ารับเวลากุ้งเดินตรงนี้เดี๋ยวลึกๆผมก็จะมา อธิบายให้ฟังแล้วก็เป็นเทคนิคตกกุ้งนะครับสำหรับตัวผมเองก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าผมเองเพิ่งหัดตกกุ้งอาจจะ ใหม่ในวงการตกกุ้งไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับถ้าน้องทำอะไรผิดพลาดไปหรือว่าการรีวิวไปกระทบกระเทือนคนนู้นคนนี้ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ผมก็อยากให้หลายๆคนที่ไปตกกุ้งเสียเงินแล้วก็อยากให้เขาได้กุ้งกลับบ้าน ผมก็เลยคิดวิธีว่านักตกกุ้งมือใหม่ทำไงจะวัดน้ำได้เก่งเหมือนพี่ๆที่เคยตกกุ้งมาก่อนแม้กระทั่งตัวผมเองก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ 7-8 เดือนเองแต่ว่าตกแทบทุกวันเหมือนกันครับเพราะว่าการตกกุ้งเนี่ยมันติดมากๆนะครับ เรามาดูกันนะครับ ง่ายๆครับก็คือวิธีการวัดน้ำทั่วไปนะครับก็คือบางทีตัวเบ็ดมันไม่ได้อยู่ในทรงผมจะให้คิดตามไปกับผมนะ ผมจะลองเอานี้ให้เป็นเกณฑ์นะครับบางทีเราวัดเนี่ยมันอยู่ลักษณะนี้ตลอดแต่วิธีการที่เราตกกุ้งจริงอะตัวเบ็ดมันจะต้องแตะพื้นในองศาที่ เหมาะสมผมใช้คำว่าเหมาะสมแล้วกันนะครับผมก็เลยคิดค้นตัววัดน้ำตัวนี้ขึ้นมานะครับเพื่อเห็นไหมว่าจะมีร่องอย่าลืมนะว่าสินค้าตัวนี้ผมจดสิทธิบัตรทรัพย์สินทางปัญญาเรียบร้อยนะครับการจะก๊อปจะอะไรต้องระวังนิดนึงนะครับ นี่นะครับแล้วก็สำหรับคนตาไม่ดีครับแค่ตึงสายมาเนี่ยครับ ดูนะครับแค่ผมตึงสายมาแล้วผมวนเห็นไหมครับสายจะเข้าไปอยู่แล้วก็ตัววัดน้ำไม่หลุดแน่นอนครับเขย่ายากโอกาสหลุดเปอร์เซ็นต์น้อยมากเนี่ยนะครับ นี่คือสายมันสั้นแรงกระชากมันอาจจะสูงนะครับก็คือเกี่ยวนะครับ คราวนี้มันได้อะไรครับ ก็คือได้ทรงตัวเบ็ดที่ตั้งแน่นอนเลยนี่เห็นไหมครับ วัดน้ำก็จะเป๊ะเลยเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับนี่คือตัววัดน้ำ นี่ครับสั่งซื้อทาง ID Line ได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยช่องทาง เนี่ยนะครับ ซื้อได้ตามนี้เลยนะครับทาง ID Line แล้วก็ทางเบอร์โทรสอบถามได้นะครับร้านค้าสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เนี่ยนะครับ เห็นไหมว่าอันนี้เป็นทรงทั่วไปนะครับแต่จริงๆเขาจะมีชื่อเดี๋ยวเราจะมาว่ากันใน EP ที่2นะครับนี่ผมให้ชมเฉยๆแล้วก็ลองมาดูทรงที่เป็นทรงนี้เดี๋ยวผมให้ดูทรงนี้ก่อนเอานี้นะทุกคนที่ตกกุ้งก็น่าจะทราบเดี๋ยวผมจะมาแยกประเภทตัวเบ็ดตอนที่รีวิวเกี่ยวกับตัวเบ็ดให้อีกทีนะครับ เรียกกันทั่วไปเขาจะเรียกว่าทรงเม็ดแตงนั่นแหละครับนี่ครับแล้วส่วนทรงเล็บเดี่ยวเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมฮะ เขาเวลาเราวัดน้ำตัวทั่วไปมันจะเหมือนวัดอยู่อย่างเงี้ยครับ ถูกไหมเดี๋ยวคิดตามผมนะเนี่ยครับจะตั้งอย่างเงี้ยนี่คือจริงๆมันต้องตั้งแบบนี้ อย่างที่ผมบอกครับผมก็ทำร่องตัวนี้ขึ้นมารับ ดูนะฮะ มันจะอยู่ในทรงของมันทันทีเลยนะครับปั๊บง่ายไหมครับแล้วก็วนเลยเข้าไปแล้ว เดี๋ยวตัวที่สองนะครับเราเกี่ยวปั๊บ ทรงสองตัวนี้สังเกตง่ายๆครับว่ามันไม่ได้เหมือนกันทั้งคู่นะครับ เห็นไหมฮะ ผมมาเข้าไปก่อนเลยทั้งคู่เลยนะครับ มันก็จะอยู่ในทรงของตัวเบ็ดที่มันจะต้องตั้งพื้นนะครับคือข้อดีของเขา อาจเราทำให้การวัดน้ำง่ายขึ้นทำให้ตกกุ้งนะครับต้องค่อนข้างตัวเบ็ดจะต้องค่อนข้างแตะพื้นผมว่าเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้กุ้งมีสูงเหยื่อก็จะมีส่วนสำคัญเป็นอันดับ2ถ้าคุณตั้งทุ่นแล้วตัวเบ็ดลอยพื้นเนี่ยถามว่ากุ้งจับไหมด้วยประสบการณ์ผมก็เชื่อว่าที่ผมตกกุ้งจับครับบางวันก็กุ้งก็จะโยงตัวเดี๋ยวผมจะมาอธิบายแล้วจะมีตู้รีวิวให้พร้อมว่ากุ้งส่วนใหญ่เป็นยังไงนะครับนี่คือผมฝากตัววัดน้ำเลยนะครับ นี่นะครับสนใจสั่งซื้อนะครับทาง ID Line นะครับหรือร้านค้าที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของแบรนด์หนูสานะครับแบรนด์หนูสาก็จะทำทุ่นนี่นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นเรืองแสงนะครับตัวนี้เป็นสีธรรมดาเนี่ยลองชมดูครับนี่ผมว่ามันมีสีหลากหลายมากๆครับ นี่ครับแล้วก็แพ็กเกจจิ้งนะครับเป็นแบบนี้นะครับ สนใจก็นี่นะครับโทรศัพท์ส่องที่ QR code ได้เลยนะครับ อ้าวเราลองมาดูสีแดงกันหน่อยครับว่าเป็นไงแล้วนี่ครับยังอยู่เลยครับน่าจะมี7นาที8นาทีไปแล้วลองเขย่าดูครับเริ่มละลายครับเริ่มละลายเนี่ยจะช้ากว่าเขาเลยส่วนสีเหลืองสีขาวไปหมดแล้วนะครับ เราก็จะฝากทุ่นนะครับในแบรนด์ของเรานะครับ ตัวนี้ก็จะขายดีมากสำหรับคนที่สั่งซื้อร้านค้าไปจะมียอดขายที่ดีก็คือชื่อว่ารุ่นลัคกี้นะครับ เนี่ยนะครับจะมี2ขนาดจะมีเล็กกับใหญ่ถ้าดูนะครับตัวนี้จะเป็นขนนกในแบรนด์ของเราที่เหลือก็จะเป็นทุ่นเม็ดทรงต่างๆจะมีอยู่ 3 4 4แล้วก็จะมีทุ่นแฟนซี แฟนซีเราจะเป็นแมงดาตัวเล็กนะครับเป็นแฟนซีนะครับเป็นทุ่นสำหรับ สาวๆที่ชอบตกอาการหรือผู้ชายบางคนชอบอาการเพลินๆนะครับเป็นตัวการ์ตูนสนุกๆนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อเดี๋ยวจะมีรูปโบชัวให้นะครับเร็วๆนี้เราก็จะเริ่มทำการจำหน่ายสินค้าแล้วก็คือตั้งแต่ปล่อยคลิปนี้ก็มีสินค้าได้ตามร้านอุปกรณ์ตกปลาหรือร้านอุปกรณ์ตกกุ้งหรือตามเพจตกกุ้งนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวเรื่องการหาทุ่นแต่ละประเภทว่าจะหาทุ่นยังไงตกนาตั้งตัวเบ็ดยังไงชั่งน้ำยังไงให้ได้กุ้งและกุ้งมีโอกาสจับได้ดียิ่งขึ้นคอยติดตาม EP ต่อไปนะครับเร็วๆนี้ขอบคุณนะครับ สำหรับบริษัท a c a n นะครับด้วย support เซ็นสัญญากับผมมานะครับแล้วก็เหยื่อฟิโรโมนแล้วก็ฝากคันเทวอล์กในแบรนด์ที่ผมทำรีวิวโฆษณาและเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับบริษัท a c a n ตัวนี้เป็นเมตร80เป็นคันตกกุ้งนะครับตอนนี้ที่บริษัทไม่มีแล้วนะครับอยู่ตามร้านค้าอย่างเดียวชื่อว่ารุ่นซีเคนนะครับเป็นความยาวเมตร8แล้วก็ฝากว่าเร็วนี้จะมี weight ที่แข็งกว่าตัวนี้ออกมานะครับไม่น่าจะเกิน2เดือนนี้หลังจากที่น้าได้ชมคลิปนะครับผมได้คุยกับผู้บริหารเมื่อวานนี้แล้วนะครับคือเฮียวิรุธกับน้องจอร์จนะครับก็บอกแล้วว่าตอนนี้ติดโควิด นะครับแล้วก็ทำให้การนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ ฝากทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะครับระวังโรคร้ายที่กำลังเผชิญอยู่ทุกวันนี้แล้วก็สู้ชีวิตไปด้วยกันผมเองก็อยู่ในภาวะที่ต้องสู้เหมือนกันครับรายจ่ายก็เยอะ ทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายแล้วเรา คนมันไปไหนไม่ได้ผมเข้าใจว่าตกกุ้งบ่อตกกุ้งก็เปิดไม่ได้นะครับเป็นกำลังใจให้กันทุกคนนะครับเดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไปเกี่ยวกับการ จะตกกุ้งยังไงให้ได้โอกาสได้กุ้งมากที่สุดเราจะมาตกกุ้งไปพร้อมๆกันแบบวิธีง่ายๆนะครับโอเคนะครับขอบคุณมากๆครับติดตามช่องทาง YouTube ได้ครับนพพร2007 search เข้าไปใน Google เจอเลยครับ Facebook ก็นพพรสวนดอนนะครับแล้วก็แบรนด์ตกกุ้งของหนูสาชื่อเฟซสุพรรษาสวนดอนนะครับ โอเคครับอย่าลืมนะครับช่องทางสินค้านะครับอีกครั้งนะครับสั่งซื้อสินค้าผมแนะนำให้ติดต่อทาง ID Line เลยนะครับ ง่ายนะครับไม่เข้าใจอย่างก็โทรถาม นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไปครับผมสวัสดีครับ